คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับหนังแอคชั่นสายโหดนะครับจากทางช่อง Netflix นั่นก็คือหนังเรื่อง Extraction นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับก็ช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะครับเราก็ไม่ได้พบกันมานานนะผมก็ตั้งแต่ดูซีรีส์ Netflix ไปก็พักไปสักระยะหนึ่งเลยมาครั้งนี้ครับกลับมารีวิวกับหนังเรื่อง Extraction นะครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ก็ขอฝากอีกช่องทางนึงครับพอดีช่วงนี้ผมไปเจอแอปพลิเคชันที่สร้างเงินได้แล้วก็ตัวผมเองเนี่ย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะหลังจากดูซีรีส์ Netflix อะไรไปเยอะก็มาเจอแอปนี้เห็นมานานแล้วแต่ว่าช่วงนี้ work from home ก็เลยลองโหลดมาเล่นดูปรากฏว่าทำเงินได้จริงๆครับตอนนี้ผมทำเข้าสัปดาห์ที่สองแล้วแล้วก็ทำเงินได้แบบเรียกว่าได้มากเลยจริงๆแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Youpik ครับก็ใครที่ยังไม่รู้ว่า Youpik คืออะไร Youpik คือแอปพลิเคชันออนไลน์เป็นโมเดลใหม่ที่ร่วมมือกันระหว่าง Alibaba และ Lazada ครับข้อดีของแอปพลิเคชันนี้ก็คือทุกคนที่ไปใช้เนี่ยก็ไปซื้อของที่แอปนี้เขาส่งตรงจากบริษัทที่ดีลไว้เดี๋ยวอนาคตเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่เยอะแต่ว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาดีลแล้วก็มีบริษัทเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆของทุกอย่างจะมาอยู่ในนี้ครับแล้วก็ใครที่สมัครเข้ามาแล้วเปิดบิลใน Youpik Choice กลายเป็น Youpiker เนี่ยก็สามารถซื้อของแล้วก็ได้เงิน cashback กลับเข้ากระเป๋าแนะนำเพื่อนก็สามารถได้เงินจากค่าแนะนำคนที่สมัครผ่านรหัสเราเวลาเขาซื้ออะไรไปเนี่ยเราก็จะได้เงินหมดเลยนะครับและที่ดีที่สุดคือสินค้าในนี้ไม่ว่าใครจะซื้ออะไรผ่านรหัสของเราเราได้ค่าคอมมิชชั่นส่วนต่างทั้งหมดที่สำคัญที่สุดคือสามารถ drop ship สินค้าไปขายที่อื่นได้โดยไม่ต้องสต็อกของแล้วก็ไม่ต้องส่งเองเรียกได้ว่ามีแต่ได้ก็ได้ฮะใครที่ยังไม่รู้จักลองโหลดมาดูนะครับแอปพลิเคชัน Youpik โหลดมาแล้ว log in ได้เลยครับแล้วใส่รหัสคำเชิญนะครับของผมเองหนึ่งสี่สี่แปดสี่ใครที่เข้ามาในรหัสนี้นะก็ทักผมมาด้วยคำว่า Youpik ใน ไลน์ ผมจะลง ไลน์ ของผมไว้ข้างล่างนะครับทักมาได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากเป็น Youpiker สอบถามข้อมูลจากผมได้เลยผมพร้อม train เต็มที่นะอยากไปสายไหนสายไหนตอนนี้ผมศึกษาทุกอย่างมาอย่างละเอียดแล้วก็สนุกมากครับแอปนี้ทำเงินได้แบบสุดยอดก็ฝากด้วยนะครับแอปพลิเคชัน Youpik แล้วก็กดรหัสคำเชิญหนึ่งสี่สี่แปดสี่นะครับ Extraction นะครับกำกับโดยแซมฮาร์เกรฟนะครับแล้วก็อำนวยการสร้างโดยสองพี่น้องนะแอนโทนีและโจรุสโซนะครับที่สร้างเรื่อง The Avenger เป็นปรากฏการณ์ระดับโลกไปแล้วและร่วมแสดงโดยไมค์ลารอกกานะฮะคริสแฮมเวิร์ดอีริกกิตเตอร์และปีเตอร์ชเวรินนะครับบอกไว้เลยนะครับก็เห็นตัวอย่างมาครั้งนึงแล้วนะจากทางช่อง Netflix แค่เห็นว่าพี่คริสแฮมเวิร์ดมาแสดงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่น่าดูมากแล้วก็มีช่วงนึงที่เรารู้กันตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับว่าคริสแฮมเวิร์ดเนี่ยมาอยู่ที่ประเทศไทยนะแถว กรุงเทพบ้างราชบุรีบ้างนครปฐมบ้างเพราะว่าพี่แกก็อัปเดตใน ไอ จี กันรัวๆเลยนะฮะก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นจนถึงวันนี้ก็กลายมาเป็นหนังเรื่อง Extraction นะครับบอกไว้ก่อนว่า Extraction เนี่ยตัวผมเองเนี่ยเห็นพี่คริสแฮมเวิร์ธเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแอบคาดหวังมากพอสมควรโดยเฉพาะเรายิ่งได้รู้ว่าสองพี่น้องแอนโทนีและโจรุโซมาคุมบังเหียนการเขียนบทด้วยเนี่ยแน่นอนครับว่าผมเองเนี่ยคาดหวังไว้มากพอสมควรเหมือนกันแต่ก่อนที่จะเข้าไปทีละจุดของหนังเรื่องนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยแอคชั่นเนี่ยโคตรมันผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นแอคชั่นที่ประมาณว่าเป็นจารชนเป็นแบบคล้ายๆกับแบบจอห์นวิกคล้ายๆกับแบบจอห์นแมคเครนหรือว่าคล้ายๆกับหนังประเภทที่อาโนอะไรอย่างเงี้ยแสดงเลยนะครับอ่าเทียบกับพวกโพล่าที่เคยมีใน Netflix แล้วหรือว่าพวกเจสันบอร์นอย่างเงี้ยได้เลยแต่ว่าพี่คริสแฮมเวิร์ธเนี่ยจะมาแนวเป็นแบบทหารรับจ้างแทนแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องนี้สามารถสร้างภาคต่อได้เลยนะครับคือปูมาสักขนาดเนี้ย อ่ะเอาเป็นว่าใครที่เป็นคอแอคชั่นเนี่ยผมคิดว่าดูหนังเรื่องนี้โดนใจสะใจแน่นอนครับเพราะว่าฉากแอคชั่นแต่ละฉากเนี่ยจัดหนักจัดเต็มบางฉากเนี่ยรุนแรงสมจริงจนต้องขยี้ตาจริงๆนะฮะทีนี้มาทีละจุดเลยนะครับด้านแรกเลยก็คือเรื่องของบทภาพยนตร์นะครับบทภาพยนตร์ของหนังเรื่องนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าส่วนตัวผมเนี่ยเฉยๆไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาบทเดาทางง่ายครับเดาทางง่ายมากก็ว่าด้วยของแก๊งในอินเดียแล้วก็เป็นการชิงตัวประกันโดยมีทีมทหารรับจ้างเนี่ยมารับหน้าที่ในการคุ้มกันนะครับแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆมากขึ้นแต่ว่ากิมมิคที่ผมคิดว่ามันเป็นมุมมองที่แตกต่างออกไปนะจากหนังหลายๆเรื่องก็คือเราไม่ค่อยจะได้เห็นมุมมองแบบอินเดียหรือว่าบังคลาเทศเท่าไหร่ซึ่งในหนังเรื่องนี้เขาถ่ายทอดมุมมองแล้วก็พฤติกรรมพื้นเพประเพณีสังคมชนชั้นแบบนั้นเอาไว้เยอะพอสมควรเราจะได้เห็น character ของมาเฟียอินเดียว่าเป็นยังไงซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็นนะปกติแล้วจะเคยชินมาเฟียแบบจีนญี่ปุ่นฝั่งตะวันตกโดยส่วนใหญ่แต่นี่มาเจอกับมาเฟียอินเดียนะครับเราก็จะได้เห็นว่า character ของมาเฟียอินเดียเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้แบบนี้ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าก็เป็น character ที่รู้สึกว่าเออแปลกตาแล้วก็รู้สึกว่าหนังอินเดียไม่ได้มีแค่เต้นๆตามต้นไม้อย่างเดียวไม่ได้แบบร่าเริงหรือว่าเวอร์จนมากเกินไปซึ่งแม้ว่าหนังเรื่องนี้ในด้านของเนื้อเรื่องสำหรับผมแล้วจะรู้สึกว่าเป็นจุดอ่อนของหนังแต่ว่าในมุมมองของ character ต่างๆของตัวละครก็ทำออกมาได้ดีนะครับอ่ะเอาเป็นว่าในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยผมคิดว่าผมเฉยๆนะอาจจะไม่ได้ถึงกับไม่ชอบเพราะว่าหนังเรื่องนี้เขาขายความเป็นแอคชั่นอยู่แล้วเขาไม่ได้ขายในด้านของเนื้อหาเนื้อเรื่องเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูเรื่องนี้อย่าคาดหวังว่าเนื้อเรื่องมันจะเข้มข้นมันจะมีอะไรที่มันตรรกะที่มันพอดีอิ่มเอมหรือว่าลึกซึ้งจนทำให้เราเสียน้ำตาเรื่องนี้ไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะดูหนังที่เป็นลักษณะแอคชั่นดิบเถื่อนมันสะใจระเบิดเขาเผากระท่อม ต่อสู้ระยะประชิดยิงกันแบบกลศึกของจราชนหรือว่าหน่วยคอมมานโดอะไรเงี้ยเพื่อนๆจะได้เห็นอะไรแบบนั้นในหนังเรื่องนี้แบบเต็มๆครับด้านเนื้อเรื่องผมเฉยๆครับให้คะแนนค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยทีเดียวด้านต่อไปก็คือเรื่องของดารานักแสดงนะครับดารานักแสดงเนี่ยก็มีแค่พี่คริสแฮมเวิร์ธคนเดียวเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะดึงดูดทั้งคนดูผู้ชายหรือว่าผู้หญิงได้มากพอแล้วนะแล้วเรื่องนี้พี่คริสแฮมเวิร์ธผมบอกเลยนะครับว่าโคตรหล่อคือผมรู้สึกว่าเป็นการตัดผมสั้นที่แบบโคตรหล่ออ่ะคือเท่มากแล้ว character ของพี่เขาเหมือนเป็นแบบฮีโร่ฉายเดี่ยวเป็นเหมือนจราชนฉายเดี่ยวเข้าไป action ลุยๆกับเหล่าร้ายแต่มันก็ไม่ใช่แบบว่า เอ่อเวอร์จนแบบไร้เทียมทานนะคือมันดูดิบมันดูจริงแล้วพี่คริสแฮมเวิร์ธเนี่ยถ่ายทอดออกมาดีนะฮะหรือว่าตัวคนที่เป็นแสดงเป็นเด็กก็อาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นจุดบอดให้เราได้เห็นนะครับแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือตัวละครที่เป็นนักแสดงชาวอินเดียนะเป็น character เหมือนเป็นแบบพี่คริสแฮมเวิร์ธเนี่ยแหละที่จะมีการต่อสู้กันบ้างเล็กน้อยแล้วก็อาจจะมีฉากแอคชั่นในซีนของเขาเยอะเหมือนกันผมคิดว่าโหพี่เขาเท่มากๆเลยแต่ตัวผมเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นดาราชาวอินเดียหรือว่าโซนๆนั้นที่มีชื่อเสียงนะครับผมคิดว่าพี่เขาเท่กว่าพี่คริสแฮมเวิร์ธอีกในมุมมองส่วนตัวของผมนะการต่อสู้การอะไรยังไงนี่แบบโอ้โหมาแบบเหนือความคาดหมายเหมือนกันไม่คิดว่าพี่เขาจะมีบทบาทในหนังเรื่องนี้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วเรียกได้ว่าเท่มากๆเลยเสียดายไปนิดนึงถ้าเกิดว่าด้านของบทและเนื้อหาเขาแบบใส่อะไรเพิ่มเติมให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะ character ของตัวละครที่ถูกปั้นมาในนี้มันจะดีงามมากกว่านี้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็เสียดายตรงนี้เอาเป็นว่าในเรื่องของดารานักแสดงก็ทำออกมาได้ดีมีมาตรฐานนะครับและพี่คริสแฮมเวิร์ธเนี่ยแค่ผมเป็นผู้ชายผมยังดูแล้วผมยังแบบโหโคตรเท่เลยแล้วคิดดูว่าถ้าสาวๆดูเนี่ยจะรู้สึกว่าปิ๊งแล้วก็แบบชื่นชมมากขนาดไหนก็คิดดูตรงนี้แล้วกันนะครับด้านต่อมาก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงฉากต่างๆด้านนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าชื่นชมจริงคือเป็นอะไรที่ชูโรงกับหนังเรื่องนี้มากๆหนังเรื่องนี้อย่างที่เรารู้กันทุกคนนะครับว่าถ่ายทำเมืองไทย เยอะมากเลยทีเดียวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าเขาเซตทุกอย่างให้มันดูเป็นบังคลาเทศดูเป็นอินเดียได้แบบโคตรเนียนนะทั้งที่จริงๆแล้วหลายๆฉากอยู่ที่นครปฐมหลายๆฉากอยู่ที่ราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกได้ว่าทั้งเอ็กซ์ตร้าทั้งฉากต่างๆทุกฉากที่ปรากฏมาเรารู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่เมืองไทยอ่ะคือผมตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้ถ่ายทำเมืองไทยก็น่าจะเป็นแบบเหตุการณ์ในเมืองไทยหรือเปล่าแต่พอมาดูครับไม่มีเหตุการณ์ในเมืองไทยเลยกลายเป็นอินเดียกับบังคลาเทศหมดเลยแต่ว่าพื้นที่ที่เขาใช้ถ่ายทุกฉากทุก prop มันคือเหตุการณ์ที่หนังเล่าอ้างว่าอยู่ในอินเดียกับบังคลาเทศมันเจ๋งตรงนี้ครับคือเซตทุกอย่างออกมาได้เนียนมากๆจนแบบ ปรบมือครับคือทำออกมาได้ดีจริงๆโดยเฉพาะฉากสุดท้ายนี่เห็นบอกว่าราชบุรียาวๆนะผมก็ไม่รู้สึกว่าเป็นราชบุรีเลยผมยังรู้สึกว่าเออมันมีความเป็นอินเดียนะถึงแม้ว่าต้นไม้ใบหญ้ามันจะมีกลิ่นความเป็นไทยอยู่ก็เถอะแต่ว่าถือว่าทำออกมาได้ดีที่ต้องชื่นชมมากๆในเรื่องนี้คือซีนแอคชั่นทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นทำออกมาดีมากครับคือโคตรดีเลยคือเรียกได้ว่าเป็นหนังโรงเนี่ยแบบผมว่าโกยเงินโกยรายได้เยอะเลยนะ ผมคิดว่าส่วนตัวผมนะครับทำออกมาได้ดีกว่าจอห์นวิกด้วยซ้ำนะคือจอห์นวิกเนี่ยมันก็มีบางฉากที่รู้สึกจริงรู้สึกเจ็บนะฮะแต่ว่ามันก็ได้เห็นการต่อสู้ระยะประชิดที่เราเห็นอยู่ว่าในจอห์นวิกเนี่ยมันจะเป็น step แบบหนังต่อสู้ระยะประชิดเหมือนเป็น pattern แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยโหรุนแรงฮะและเราก็ไม่คิดว่าหลายๆฉากเขาจะทำให้มันรุนแรงได้ขนาดนั้นคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะมันดูดิบดู real ดูแล้วแบบรู้รู้สึกว่าหยีตาดูอ่ะฉากมีดฟันกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉากที่โดนรถชนอะไรเงี้ยมันดู real ดู pure ดูจริงมากทุกซีนที่มีการยิงเนี่ยโอ้โห มันแบบเร้าใจมากนะครับผมชอบมากกว่าดูจอห์นวิกนะเหมือนกับว่าเรื่องนี้เขาพัฒนาเรื่องของการออกแบบฉากต่อสู้และทำออกมาได้ดีกว่าในมุมมองของผมนะครับแต่กับเพื่อนๆลองไปดูเองละกันนะครับแต่ผมเนี่ยชอบนะรู้สึกจริงรู้สึกหืมแล้วการรบแบบกลศึกแบบทหารเนี่ยเท่มากพี่คริสแฮมเวิร์ธทำออกมาได้ดีสิ่งที่ดีงามมากๆคือองค์ที่สอง part ที่สองของเรื่องนี้กับซีนแอคชั่นที่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็น long take แบบยาวๆซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ถ่ายแบบ long take นะครับแต่ว่าด้วยเทคนิคหลายๆอย่างของหนังอ่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือน long take ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีอ่ะคือผมรู้สึกว่ามันถ่ายยังไงวะแบบต่อยกันแล้วล่วงมาจากชั้นสองแล้วกล้องก็เครนลงมาแล้วก็วิ่งแล้วก็ต่อยแล้วก็โดนรถชนแบบแล้วกล้องก็หันมาตามภาพขับรถยาวๆมีซีนที่อยู่ในรถถ่ายวนโอ้โหรู้สึกแบบใครที่เคยเล่นเกม พี เอส สี่ หรือว่าเล่นเกมที่มีเนื้อเรื่องแล้วต้องแบบ long take ยาวๆอ่ะคือความรู้สึกผมเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเหมือนกับว่าเราเข้าไปอยู่ในหนังนั้นจริงๆอ่ะแล้วแบบโอ้โหเป็นซีนที่แบบชูโรงมากๆเลยเดี๋ยวจะไปกรอดูอีกรอบดูหลายๆรอบเลยนะครับเพราะว่าซีนนี้คือตั้งแต่ต่อสู้ขึ้นรถไล่ล่าลงขึ้นไปบนตึกโดดข้ามกำแพงโดดข้ามตึกทุกอย่างมันถูกเชื่อมต่อให้รู้สึกว่าเป็นกล้อง handheld ที่วิ่งตามถ่ายตลอด สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนั้นซีนนั้นทั้งหมดคือ the best ครับคือ เรื่องต่อไปที่จะทำแนวนี้ก็ต้องคิดหนักแล้วเพราะว่าเรื่องนี้ก็ทำการบ้านมาอย่างดีองค์ประกอบฉากทุกอย่างดีหมดแอคชั่นดีหมดนะครับ ฉากทุกฉากทำออกมาโคตรสวยเป็นโทนแบบอุ่นๆร้อนๆสไตล์แบบเอเชียอินเดียทำออกมาได้ดีมากโทนเหลืองสวยงามจัดจ้านในย่านอินเดียจริงๆอีกด้านหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือเรื่องของดนตรีประกอบและผมชอบตอน part สองเยอะที่สุดเลยนะครับคือผมรู้สึกว่ามันมีความเป็น sound แบบเรื่อง Blade Runner มากพอสมควรนะคือไม่ได้ระทึกมากแต่ว่ามีความทึมความนิ่งความเท่ความแบบสะกดคนดูด้วย sound อิเล็กทรอนิกส์ เป็นแบบ synth ลองยาวๆนะฮะคือชอบ part นั้นมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันมี inner แบบเรื่อง Blade Runner มากพอสมควรแต่ว่า ดนตรีประกอบในซีนอื่นๆตอนหัวตอนท้ายก็ทำออกมาได้ดีนะลุ้นระทึกมากเรียกได้ว่าทำออกมาได้แบบเยี่ยมเลยทีเดียวอ่ะสรุปแล้วภาพรวมหนังเรื่องนี้นะครับ Extraction นะครับจาก Netflix ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ดจุดห้า เต็มสิบครับฟังไม่ผิดครับ Extraction ผมให้ภาพรวมทั้งหมดไป เจ็ดจุดห้า เต็มสิบ ก็หลายๆอย่างที่ผมพูดมาก็จะเป็นข้อดีทั้งหมดนะแต่ว่าจุดด้อยเรื่องนี้ก็คือจริงๆนั่นแหละก็คือเรื่องของบทภาพยนตร์นะครับเข้าใจครับว่าหนังเรื่องนี้คือเน้นขายแอคชั่นถ้าบอกว่าเน้นขายแอคชั่นอย่างเดียวผมคิดว่าหนังเรื่องนี้ทำสำเร็จนะถ้าว่าเป็นภาพรวมแบบในหนังแอคชั่นวัดกันจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ผมให้เก้าเลย ในฉากแอคชั่นทั้งหมดคือทำออกมาดีงามมากแต่ว่าจุดด้อยจุดอ่อนมันคือเรื่องของบทนะฮะที่ อันดับอันดับแรกคือเดาง่ายไปหมดเลยคือผมเดาออกมาได้หมดเลยว่าฉากต่อไปเป็นยังไงเป็นยังไงตอนจบเป็นยังไงคือดูรู้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเดาทางได้แบบที่ผมดูเหมือนกันอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ บท dialogue ต่างๆที่มันไม่มีอะไรใหม่เลยคือก็เข้าใจนะว่าเป็นหนังแนวลักพาตัวชิงตัวประกันก็คงจะมาประมาณนี้แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่ามันพลิกโผไปจากสิ่งที่เราเห็นตรงหน้า แล้วมันก็คาดเดามันคือพล็อตแบบเดิมๆที่หนังหลายๆเรื่องก็ทำมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นจุดดีเรื่องนี้ก็คือพี่คริสแฮมเวิร์ธฉากการตัดต่อเทคนิคทุกอย่างรวมถึงฉากแอคชั่นทั้งหมดดีงามฮะแล้วก็อ่อนเรื่องบทแต่ถามว่า เชียร์ให้ดูไหมผมคิดว่าควรดูครับหนังเรื่องนี้นักดูหนังสายแอคชั่นคุณต้องดูผมเนี่ยมากกว่าสองรอบแน่นอนผมพูดเลยเพราะว่าโคตรมันเลยนะครับโคตรมันมันจริงๆนะเรื่องนี้ช่วงต่อไปนี้จะเป็น spoil นะครับสามสิบวินาทีนะกดข้ามไปได้เลยนะครับคืออย่างที่บอกนะว่าผู้กำกับเรื่องนี้จริงๆแล้วเขาอยากจะให้พระเอกตายนะแต่ว่าเหมือนกับว่าดูไปดูมาแล้วเขาก็อยากจะทิ้งคำถามให้กับคนดูซึ่งผมมองว่าถ้าผมดูแล้วตีความในฉากที่เห็นสุดท้ายที่เด็กเนี่ยขึ้นมาจากน้ำแล้วเห็นเงาคล้ายๆตัวคริสแฮมเวิร์ธเนี่ยผมก็จะคิดว่าพี่คริสแฮมเวิร์ธไม่ตายนะครับแล้วก็เรื่องนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็อาจจะสร้างเรื่องต่อไปก็ได้ที่เป็นตัวละครตัวนี้ก็ดีนะเป็นไตรภาคแบบแลมโบ้แบบจอห์นแมคเคนใน Die Hard แบบอาร์โนคนเหล็กอะไรอย่างนี้เป็นเลยผมก็คิดว่าเป็นภารกิจให้พระเอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะคือไหนๆจะมาสายนี้แนวนี้ก็เอาให้สุดเลยแล้วกันสุดท้ายนี้นะครับใครดูรู้สึกอะไรยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยของผมเนี่ย เจ็ดจุดห้า เต็มสิบนะครับกับ Extraction ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้แล้วพบกันกับหนังเรื่องต่อไปครับคลิปนี้ขอให้ทุกคนบุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับขอให้มีความสุขกับการดูหนังสวัสดีครับ